เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเรื่องกริ่งประตูตรงนี้นะครับ ที่ที่บ้านบอกว่าอยู่ๆมันก็ไม่ดังนะครับผมคำว่าอยู่ๆก็ไม่ดังเนี่ยเช็คยากมากนะครับว่ามันเป็นอะไร คลิปนี้ถ้าเกิดว่ากริ่งหรือว่าออดหน้าบ้านใครไม่ดัง ลองดูเป็นวิธีการซ่อมด้วยตัวเองนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม เดี๋ยวเราต้องมาตรวจสอบดูก่อนนะครับ โดยที่เริ่มจากเราจะไปตรวจสอบที่กริ่งภายในดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปปิดเบรกเกอร์ก่อน อย่าลืมว่าต้องปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาดูที่กริ่งในบ้านก่อนนะครับ แล้วก็แกะฝาครอบออกมาก่อน หลังจากที่แกะออกมาแล้วเราจะเห็นว่ากริ่งเนี่ยเขาจะมีแผงวงจรเล็กๆอยู่อันหนึ่ง แล้วก็มันจะเชื่อมต่อด้วยสายไฟสองเส้นนะครับ เบื้องต้นผมก็ทำการตรวจสอบกลไกการดีดของกริ่งก่อน ดูว่ามันสามารถที่จะดีดได้ตามปกติไหม ซึ่งหลังจากที่ทดสอบแล้วกลไกไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่สวิตช์กริ่งประตูที่หน้าบ้านนะครับ ตรงจุดนี้เป็นสวิตช์ของกริ่งหน้าบ้านนะครับผม ตอนแรกเขาจะเป็นสวิตช์ที่แปะอยู่บนผนังเฉยๆนะครับ แต่หลังจากนั้นมีการปูกระเบื้องเพิ่ม เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นสวิตช์ฝังผนังลงไปเลยนะครับผม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเรากดสวิตช์เท่าไหร่กริ่งในบ้านก็ไม่ดังนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องมาแกะดูก่อนนะครับ เริ่มจากการถอดสกรูออกมานะครับผม แล้วจากตรงนี้จะเห็นว่ามันถูกฝังอยู่ในผนังนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอาสิ่วมาตอกรอบๆ เพื่อที่จะแซะสวิตช์กริ่งออกมานะครับผม หลังจากที่ซอด้านล่างจะเห็นว่ามันมีน้ำที่ขังอยู่มันไหลออกมาด้วยนะครับ แสดงว่าข้างในกริ่งนี่มันต้องมีความชื้นเยอะแน่เลยนะครับผม ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราต้องแกะมันออกมาดูก่อนนะครับ เราจะเห็นความเสียหายอย่างแรกเลยนะครับผม ตรงเส้นสีขาวตรงนี้เราจะเห็นว่าฉนวนมันฉีกขาด แล้วมันเป็นจุดที่สายไฟพับพอดีนะครับ เราก็ลองเอาไขควงลองไฟมาจิ้มดูก่อนดูว่าเส้นไหนมีไฟนะครับผม ผลปรากฏว่าเส้นสีดำเนี่ยไม่มีไฟนะครับ แต่ว่าเส้นสีขาวมีไฟนะครับผม ซึ่งก็มีไฟมาที่ตรงจุดเชื่อมต่อ แล้วก็ตรงจุดที่ฉนวนแตกก็มีไฟวิ่งนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้เราสันนิษฐานเบื้องต้นได้เลยนะครับ ว่าตรงจุดที่เป็นรอยแตกของฉนวนน่าจะมีไฟรั่วนะครับผม ซึ่งการที่ไฟรั่วที่จุดนี้เป็นไปได้ว่าเป็นสาเหตุทำให้สัญญาณไม่สามารถวิ่งเข้าไปถึงข้างในบ้านตรงกริ่งได้นะครับผม คราวนี้เพื่อที่จะซ่อมแซมแล้วก็ป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปปิดเบรกเกอร์ก่อน อย่าลืมว่าต้องปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับ และเนื่องด้วยสวิตช์เก่าแล้วจริงๆแล้วก็ควรจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ผมยังหาสวิตช์กริ่งที่ขนาดเท่ากันไม่ได้ ผมก็เลยจะต่อสวิตช์เดิมเข้าไปก่อนนะครับเราก็จะถอดสายไฟออกมาจากกริ่ง แล้วก็จะพันฉนวนให้มันใหม่นะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็นเทปยางละลายมาพันนะครับผม ซึ่งเทปแบบนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือหลังจากที่เราพันไปแล้ว แล้วมันไปเจอความร้อน ตัวเทปมันก็จะละลายติดกันเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งมันก็จะให้คุณสมบัติเป็นฉนวนได้ดีกว่านะครับ การใช้งานเทปแบบนี้หลังจากที่เราลอกพลาสติกออกไปแล้ว เราต้องทำการยืดเทปออกมานิดนึงให้สีมันเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีประมาณค่อนข้างเทานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาส่วนที่เรายืดแล้วไปพันรอบๆสายไฟนะครับ แล้วเราก็พันทบกันไปเรื่อยๆตลอดสายนะครับผม ตอนที่เราพันตอนแรกมันอาจจะยังไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่ว่าปล่อยไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเองนะครับผม แล้วก็พันทั้งสองเส้นเลยนะครับผม เพราะว่าแล้วก็จะเป็นการป้องกันฉนวนให้มันใช้ได้นานขึ้นนะครับ ซึ่งตรงเส้นสีขาวผมเลือกที่จะไม่ตัดมัน เพราะกลัวว่าเดี๋ยวตัดแล้วจะสั้นเกินนะครับ ผมก็จะใช้วิธีทำความสะอาดสายให้เรียบร้อย แล้วก็จะใช้เทปยางละลายในการพันทับเพื่อที่จะสร้างฉนวนใหม่ให้มันนะครับผม เพราะผมตรวจสอบดูแล้วว่าตรงลวดทองแดงยังไม่เสียหายนะครับ หลังจากที่เราพันสายเสร็จแล้วเราก็ต่อสายไฟกลับไปที่กริ่งเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้สำคัญคือเราอย่าไปสลับจุดที่เราเชื่อมต่อนะครับผม หลังจากที่เราต่อเข้าไปแล้วก็ประกอบกริ่งกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราจัดการที่สวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเปิดเบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวก็มาดูที่กริ่งกัน แล้วก็มาดูว่ากริ่งทำงานยังไงนะครับผม หลังจากที่เรากดกริ่งเราก็จะเห็นว่ากลไกของกริ่งก็จะขยับแล้วนะครับ แล้วก็จะทำให้แท่งไปกระทุ้งกับแผ่นเหล็กข้างบนทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับผม ถ้าเราเห็นแบบนี้แสดงว่าสัญญาณมาแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงที่ออกมามันก็จะแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะปรับแผ่นเหล็กให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ คราวนี้หลังจากที่ใส่หน้ากากไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทดสอบอีกทีหนึ่ง เสียงดังเป็นปกติแล้วนะครับผมแสดงว่ามันทำงานได้แล้วนะครับ เพราะว่าสายของกริ่งแบบนี้เขาก็จะอยู่ใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของถ้าเกิดว่าดินทรุดสายขาด หรือว่ามีแมลงหรือว่าหนูไปกัดสายเนี่ย มันก็เป็นไปได้หมดนะครับผม แล้วก็มันก็จะซ่อมยากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คืออาจจะไปซื้อเป็นพวกกริ่งไร้สายมาแทนนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นการใส่พวกแบตเตอรี่ใส่ถ่านเอา มันก็จะไม่ยุ่งกับไฟบ้านนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้นานเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดว่ากริ่งนี้ซ่อมไม่ได้แล้วนะครับผม และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ